วันหนึ่งพลไปออกค่ายสอนหนังสือเด็กที่ต่างจังหวัด พลเป็นนักศึกษาปีสุดท้ายของคณะครุศาสตร์ที่มีหัวใจมุ่งมั่นอยากช่วยเหลือเด็กๆ ในชนบทวันหนึ่งเขาตัดสินใจสมัครเข้าร่วมโครงการออกค่ายสอนหนังสือที่หมู่บ้านเล็กๆ ในจังหวัดห่างไกล ซึ่งต้องเดินทางไกลหลายชั่วโมงกว่าจะถึง เมื่อถึงที่หมายเขาพบหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่กลางหุบเขามีบ้านเรือนเรียบง่าย และเสียงหัวเราะของเด็กๆ ที่วิ่งเล่นกันอย่างไร้เดียงสาทว่าความน่ารักของเด็กๆ นั้นกลับซ่อนเรื่องเศร้าไว้พวกเขาขาดแคลนอุปกรณ์การเรียนอย่างหนัก และบางคนต้องช่วยพ่อแม่ทำงานในไร่จนไม่มีเวลาเรียนหนังสือ วันแรกที่พลเริ่มสอนหนังสือห้องเรียนที่ทำจากไม้เก่าๆ ดูจะไม่ใช่อุปสรรคสำหรับเด็กๆ พวกเขาตื่นเต้นที่มีครูจากในเมืองมาสอน พลใช้เวลาเตรียมบทเรียนที่เหมาะสมกับระดับความรู้ของพวกเขาเขาสอนวิชาคณิตศาสตร์ ผ่านเกม เช่น การแข่งขันบวกเลข ด้วยลูกหิน หรือการฝึกวาดรูปวงกลมให้เป็นตัวเลข นอกจากการสอนในห้องเรียนพลยังลงพื้นที่เพื่อทำความรู้จักกับครอบครัวของเด็กๆ เขาได้พบกับคุณยายคนหนึ่งที่เลี้ยงหลาน3คนด้วยตนเองยายเล่าให้ฟังว่า ถึงจะลำบากแต่ยายอยากให้หลานได้เรียนหนังสือเพื่ออนาคตเขาจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ คำพูดของยายยิ่งทำให้พลตั้งใจช่วยเหลือเด็กๆ ให้เต็มที่ เมื่อถึงวันสุดท้ายของค่ายพลและเพื่อนๆ จัดกิจกรรมดวงดาวแห่งความฝัน ให้เด็กๆ เขียนสิ่งที่ตัวเองอยากเป็นในอนาคตลงบนกระดาษรูปดาวเล็กๆ จากนั้นพวกเขาก็ติดดาวเหล่านั้นไว้บนต้นไม้ใหญ่กลางหมู่บ้าน เด็กๆ บางคนเขียนว่าอยากเป็นหมอ บ้างก็เขียนว่าอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ แต่สิ่งที่ทำให้พลจดจำไปตลอดชีวิตคือข้อความจากเด็กหญิงคนหนึ่งที่เขียนว่า หนูอยากเป็นครูเหมือนพี่พล ในคืนสุดท้ายทีมค่ายจัดการแสดงละครเล็กๆ เพื่อบอกลาชาวบ้านเด็กๆ รวมตัวกันร้องเพลง ด้วยรอยยิ้มแม้ดวงตาหลายคู่จะเริ่มมีน้ำตาทุกคนต่างบอกลาพลและเพื่อนๆ ด้วยคำพูดที่อบอุ่น เมื่อเดินทางกลับพลรู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นเพียงผู้ให้แต่ยังได้รับแรงบันดาลใจจากเด็กๆ และชาวบ้านเขาตั้งใจไว้ในใจว่า หลังจากเรียนจบเขาจะกลับมาสานต่อความฝันของเด็กๆ เหล่านี้อีกครั้ง เมื่อพลกลับมาถึงมหาวิทยาลัยเขาไม่ได้รู้สึกเหมือนเดิมอีกต่อไปหัวใจของเขายังคงผูกพันกับหมู่บ้านเล็กๆ แห่งนั้น ภาพเด็กๆ ที่ส่งยิ้ม ให้เขาเสียงหัวเราะในห้องเรียนและคำพูดของคุณยายที่หวังให้หลานมีอนาคตที่ดีกว่ายังคงวงเวียนในความคิดของเขา เย็นวันหนึ่งพลมีโอกาสกลับไปที่วัดในหมู่บ้านของเขา ซึ่งเป็นที่พึ่งทางใจ ตั้งแต่เด็กๆที่นั่นเขาได้พบกับหลวงพี่ตัน พระที่พลเคารพนับถือหลวงพี่ตันมักเป็นผู้ให้คำแนะนำแก่เขาในยามที่จิตใจสับสน หลังกราบหลวงพี่เสร็จพลก็นั่งลง และเริ่มเล่าเรื่องการไปออกค่ายให้ฟัง ตั้งแต่การเดินทางที่แสนลำบากการสอนเด็กๆ ในห้องเรียนไม้เก่า และเรื่องราวที่ประทับใจจากเด็กหญิงที่อยากเป็นครูเหมือนเขา หลวงพี่ครับตอนอยู่ที่นั่นผมรู้สึกเหมือนได้ทำสิ่งที่มีความหมายที่สุด ในชีวิตแต่ตอนนี้กลับมาที่นี่ผมรู้สึกว่าตัวเองยังทำไม่ดีพอผมควรทำอะไรต่อดีครับพลถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสับสน หลวงพี่ตันยิ้มเล็กน้อยก่อนจะกล่าวว่า พลได้เริ่มต้นทำสิ่งที่ดีแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่สิ่งที่เราทำไปแต่คือสิ่งที่เราจะทำต่อไปความเมตตาที่เรามีต่อเด็กๆเป็นเหมือนแสงเทียนที่ส่องทางให้พวกเขาแต่จำไว้ว่าแสงนั้นจะสว่างได้ยาวนานเพียงใดขึ้นอยู่กับความตั้งใจของเราเอง พนพยักหน้าช้าๆราวกับเข้าใจสิ่งที่หลวงพี่ต้องการจะสื่อหลวงพี่ตันยังเสริมว่า ถ้ายังคิดถึงเด็กๆและอยากช่วยเหลือลองคิดดูว่ามีวิธีไหนที่เราสามารถช่วยพวกเขาได้เช่นการรวมกลุ่มเพื่อนๆไปทำกิจกรรมต่อเนื่องหรือแม้แต่การส่งเสริมการศึกษาในระยะยาวสิ่งเล็กๆที่ทำอย่างต่อเนื่องอาจเปลี่ยนแปลงชีวิตคนได้อย่างมหาศาล หลังจากสนทนาเสร็จพลรู้สึกมีกำลังใจและเห็นแนวทางที่ชัดเจนขึ้น เขาตัดสินใจที่จะตั้งโครงการเล็กๆเพื่อระดมทุนซื้ออุปกรณ์การเรียนให้เด็กๆและวางแผนกลับไปเยี่ยมหมู่บ้านในช่วงปิดเทอมเพื่อสานต่อสิ่งที่เริ่มต้นไว้อีกครั้ง วันหนึ่งพลไปหาหลวงพ่อเจ้าอาวาสเพื่อปัดกวาดกุฏิตามปกติ พลซึ่งเป็นลูกศิษย์ของวัดแห่งนี้มักจะมาช่วยปัดกวาดกุฏิและทำความสะอาดวัดในยามว่างวันนั้นหลังจากเสร็จงานที่ได้รับมอบหมายเขาก็นั่งพักใต้ต้นโพใหญ่ใกล้ๆกุฏิของหลวงพ่อขณะที่หลวงพ่อกำลังนั่งอยู่พลก็เกิดความคิดที่ค้างคาใจมานานจึงเอ่ยถามขึ้นว่า หลวงพ่อครับทำไมคนเราถึงไม่เท่าเทียมกันครับบางคนรวยมากบางคนจนมากบางคนเก่งบางคนไม่มีโอกาสเลย ผมรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเลยครับ หลวงพ่อเงยหน้าขึ้นมองพลด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนก่อนตอบว่า พลลองมองรอบๆตัวสิ สิ่งที่เราเห็นเหมือนกันทุกอย่างหรือไม่ พลมองไปรอบๆเห็นต้นโพใหญ่ที่ให้ร่มเงาเห็นดอกไม้หลากสีที่บานสะพรั่งและเห็นนกตัวเล็กบินเล่นอยู่ใกล้ๆไม่เหมือนกันเลยครับทุกอย่างแตกต่างกัน หลวงพ่อพยักหน้าใช่แล้วสรรพสิ่งในโลกนี้ไม่มีอะไรเหมือนกันเลย ทุกสิ่งมีหน้าที่มีบทบาทและมีคุณค่าของมันเองต้นโพให้ร่มเงาดอกไม้ ให้ความงามและนกก็ช่วยกระจายเมล็ดพันธุ์ความแตกต่างนี้ไม่ได้ทำให้สิ่งใดได้ค่ากว่าอีกสิ่งหนึ่งแต่ทำให้โลกสมดุล พลฟังแล้วพยักหน้าเบาๆแต่ยังไม่คลายความสงสัยแล้วคนล่ะครับหลวงพ่อทำไมบางคนถึงต้องเกิดมาลำบาก ในขณะที่บางคนเกิดมามีทุกอย่าง หลวงพ่อหยิบแก้วน้ำสองใบขึ้นมาใบหนึ่งใส่น้ำไว้ครึ่งแก้วอีกใบเต็มเปี่ยมแล้วกล่าวว่า พลดูแก้วสองใบนี้สิใบหนึ่งดูเหมือนจะมีน้ำน้อยกว่า แต่ถ้าเราเติมน้ำลงไป มันก็สามารถรองรับได้มากขึ้น เหมือนกับชีวิตของคนเราใครที่เกิดมามีโอกาสน้อยย่อมมีที่ว่างสำหรับเติมเต็มและการเติมเต็มนั้นเป็นหน้าที่ของตัวเขาเองหรือคนรอบข้างที่เมตตา พลรู้สึกซาบซึ้งในคำสอนของหลวงพ่อหมายความว่าเราควรช่วยเติมเต็มให้คนที่ยังขาดใช่ไหมครับ หลวงพ่อยิ้มใช่แล้วความเท่าเทียมอาจไม่ใช่การมีสิ่งเดียวกัน แต่คือการแบ่งปันกัน เพื่อให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นตามกำลังของตนเอง คำตอบของหลวงพ่อทำให้พลเข้าใจโลกในมุมที่ลึกซึ้งขึ้นเขาตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตด้วยความเมตตาและแบ่งปันให้กับคนที่มีโอกาสน้อยกว่า เมื่อพลได้ฟังคำสอนของหลวงพ่อเขารู้สึกถึงแรงบันดาลใจที่ชัดเจนในใจเขานั่งนิ่งครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่มุ่งมั่น หลวงพ่อครับ ผมอยากสอนหนังสือในโรงเรียนที่วัดของเรานี่นะครับ จะได้ช่วยหลวงพ่อดูแลเด็กๆและให้พวกเขามีความรู้เพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าครับ หลวงพ่อฟังแล้วก็ยิ้มด้วยความเมตตาก่อนจะพูดขึ้นว่า พลถ้ามีความตั้งใจเช่นนั้น ก็นับว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดี แต่การสอนหนังสือไม่ใช่แค่การให้ความรู้ ยังต้องให้ความรักความเมตตาและความเข้าใจด้วย พร้อมหรือยังที่จะเป็นครูทั้งในใจและการกระทำ พนพยักหน้าด้วยความมั่นใจ ผมพร้อมครับหลวงพ่อ ผมอยากช่วยเด็กๆเหล่านี้จริงๆ ผมเห็นแล้วว่าพวกเขายังขาดอะไรอีกมาก ถ้าผมสามารถทำอะไรได้ ผมจะทำอย่างเต็มที่ครับ หลวงพ่อจึงตอบว่า ดีแล้ว ถ้าพร้อมหลวงพ่อก็จะสนับสนุนเต็มที่โรงเรียนเล็กๆของเรายังขาดครูผู้มีจิตใจดีอยู่มาก แต่ขอให้จำไว้ว่าการเป็นครูที่ดีไม่ใช่แค่สอนให้เขาเก่งแต่ต้องสอนให้เขาเป็นคนดีด้วย จากวันนั้นพลก็เริ่มวางแผนในการสอนหนังสือเขาติดต่อขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆและคนในชุมชน เพื่อปรับปรุงห้องเรียนจัดหาอุปกรณ์การเรียนเพิ่มเติม และเตรียมบทเรียนที่เหมาะสมกับเด็กๆ เมื่อถึงวันแรกที่พลได้สอน เขาเดินเข้าไปในห้องเรียนไม้หลังเล็กที่มีเด็กๆนั่งรออยู่ด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความอยากรู้พลยิ้มแล้วพูดว่า วันนี้เราจะเรียนกันอย่างสนุกที่สุด และทุกคนจะได้เรียนรู้เพื่อเติบโตไปพร้อมกันนะ เสียงหัวเราะและความอบอุ่นในห้องเรียนเล็กๆนั้น เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ของพลที่ไม่ได้เป็นเพียงครูสอนวิชาแต่เป็นผู้ให้โอกาสและแรงบันดาลใจแก่เด็กๆในชุมชน